ก็สวัสดีครับผมวันนี้มารีวิว War Death Grave 4 ครับรอบนี้เป็นคราวของ Grave 4 ครับด้วยเสือ 2003 ครับ ดูซิว่าจะไหวหรือเปล่ากับสเปรย์น้อยเหลือเกินครับ ไปครับ
Easy! You have no power here.
Hey, Ron. Hey, Billy.
<laughs> I'm in danger!
โอเคครับมาถึงตรงนี้นะครับจะมีให้เลือกอยู่ 3 มุมที่เล่นได้นะครับผมมุมแรกนะครับคือมุมเสาด้านซ้ายมือ มุมที่ 2 คือมุมข้างล่างนะครับเดินจนสุดขอบแมปแล้วก็ชิดซ้ายไว้นะครับแล้วก็มุมที่ 3 ก็คือยืนอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็กด E ย้ำๆนะครับผมจะมีดูทั้ง 3 แบบเลยนะครับ
Good job!
Nice. It was perfect. Perfect. Everything.
เอาละพักพวกไปต่อ
Finally!
My God, beautiful, please drain me.
เอาเหรอสับต่อยตึงด้วย เอาเหรอมึงเอาเหรอเชี่ยเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
แม่มันจะหอมฉุย
Yeah, boy.
Oh my God! Wow!